บ้าไปแล้ว Midjourney ไม่ใช่ดิ Midjourney โปรแกรม AI สามารถ วาด comic ได้ โอ้แม่เจ้า ว้ายไปติดตามกัน สวัสดีครับผมแม่หูยผมไม่ได้เจอกับพวกท่านมานานมากเลยนะครับ หายไปไหนมาครับห้าเดือนน่าจะหลายเดือนนะมั้งครับผมคลิปล่าสุดก็น่าจะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น เอฟ ที นะครับ ตอนนี้ เอ็น เอฟ ที กระแสก็ไม่เป็นไรเข้าใจกันดีนะแต่ผมเชื่อว่ามันต้องกลับมาใหม่แน่ๆแต่ตอนนี้ครับผมก็ เขาเรียกว่าสายวาดนะ ผมมีความรู้สึกเป็นดราม่านิดๆแต่เรา เราตีความเข้าใจแล้วว่า ทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนไป แล้วเราที่อยู่ในโลกใบนี้ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับตัวให้ทันให้ทันโลก ถ้าคิดจะอยู่ในวงการนี้ก็ต้องมีการ ปรับตัว ผมคิดว่าทัศนคติแบบนี้มันน่าจะดี มันน่ามันน่าจะมีดีดีๆแล้วก็อะไรที่เข้ามาใหม่ เราก็สามารถที่จะว่า เอออยู่กับมันได้ เช่นวันนี้ก็คือแบบเอ้ยมันมีมันมีแบบว่า ข่าวแบบมาตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะมา บูมแบบเปรี้ยงป้างนะครับผมโอเคครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีว่าอะไรมานะเกี่ยวกับวงการสายวาดก็คือ AI นะครับ AI ครับเป็นเป็นโปรแกรมที่ เอ่อ generate ในคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆที่ผมเข้าใจนะ คือประมาณว่าคอมพิวเตอร์มันวาดรูปได้อะไรเงี้ยครับ มันสามารถทำอะไรก็ได้ ตอนนี้มันแบบมันไปกันใหญ่แล้วก็คือว่าคอมพิวเตอร์ AI ตัวเนี้ยที่ มันเป็นโปรแกรมหรือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Midjourney แต่ว่ามันมันมันไม่ใช่ว่ามันจะมี Midjourney อันเดียว มันก็มีหลายเว็บไซต์ที่มันสามารถ generate รูปได้นะครับ ก็แต่ที่ดังๆที่คนนิยมใช้กันมากคือ Midjourney ครับที่อยู่เหมือนประมาณว่าของ Dis ที่เขาแบบทำงานร่วมกับ Discord นะครับ เออแต่ผมคิดว่าในคอนเทนต์ผมก็คือในช่อง CFACTORY Comics นะครับผมผมคิดว่าจะไม่แบบสอนเรื่องอ่าไม่ใช่มาแชร์เรื่องเกี่ยวกับสมงสมัครกันมาก เพราะว่าผมเชื่อว่าช่องอื่นก็น่าจะทำกันแบบเคลียร์แล้วก็เคลียร์ได้ดีผมแน่นอน แต่ผมคิดว่าวันนี้น่าจะมาแชร์ลักษณะว่าเรา แบบว่าเรามีแบบเออถ้าเรา generate ได้แล้วอ่ะเราเอามาแล้วเราเราเราสามารถทำอะไรกับมันได้ดีกว่าผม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 คิดอย่างนี้นะ เออแต่วันนี้ผมเนี่ย <laughs> อยากจะทำให้พวกพวกเพื่อนๆดูว่า ผมยังเหลืออยู่ ผมยังเหลืออยู่อีกครั้งหนึ่งครับเป็นครั้งครั้งที่แบบ มันให้ทดลองใช้ยี่สิบห้าภาพนะครับนี่คือแบบฟรีเลยเออแบบฟรีอะ ผมก็เลยคิดว่าเออไหนๆเหลือรูปหนึ่งแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยไปจ่ายตังค์ก็แล้วกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวจ่ายตังค์ก็น่าจะประมาณเออสองร้อยกว่าบาทต่อต่อเดือนนะครับที่จะให้ใช้อ่าที่ที่สามารถให้ใช้ได้น่าจะเป็นร้อยรูปอันนี้ผมไม่ confirm เรื่องของจำนวนนะแต่ว่ามันได้เยอะฟรีกันแน่นอนแล้วก็จะมีพวกเกี่ยวกับเอ่อ อะไรให้มัน advance มากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ย นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูว่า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 เป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับสิ่งที่เรา ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยก็คือว่าผมอยู่ในหน้าของ Discord นะครับที่อยู่ในส่วนของช่องเอ่ออะไรนะเป็นเขาเรียกว่า ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์นะครับ อยู่ในแบบ Midjourney นะครับนี่คือ Midjourney ที่ที่ทุกท่านเห็นนะครับแล้วก็แล้วในแล้วมันก็มีในห้องย่อยก็มีเยอะแยะหมดเลยนะครับมีเยอะหมดเลยนะครับเป็นห้องห้องไปนะครับ อืมก็มีหลายส่วนแต่ผมก็ แต่ส่วนที่เราจะเข้าไปทำจริงๆก็คือเนี่ยห้อง newbie เนี่ยฮะพวกนี้ฮะเขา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 สามารถเข้าไปทำได้นะครับผม แล้วผมเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายสไตล์มากเลยแบบเยอะมาก เอ่อการ keyword ต่างๆเข้าไปต้องทำอะไรยังไงนี่อันนี้โอ้โหนี่ก็เป็นลักษณะสาย character design นะครับอืมแล้วผมว่าเส้นสีแสงเงา character หรือว่า body ต่างๆแบบ proportion ต่างๆ effect ต่างๆเนี่ยมันขึ้นมากับ มันมาจากคำเอ่อเป็น keyword ต่างๆที่เขา key เข้าไปเลยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็ โอ้วันนี้คนนี้น่าจะเข้ามาใหม่ป่ะแบบฟอนต์เพียบเลยนะครับผม เออเดี๋ยวลองค่อยดูเรื่อยๆนะครับ อ่าแบบแบบอารมณ์แบบ painting เลยนะฮะแต่ของผมเนี่ยของผมทำไว้แล้วของผมทำไว้แล้วผมแบบเล่นมาอยู่พัก พักพักพักใหญ่ๆแล้วครับตอนนี้ผมเดี๋ยวโชว์ให้ดูก็คือเดี๋ยว เนี่ยเนี่ยฮะ ไอ ตัว Midjourney เนี่ย ผมมันแบบชอบสายเส้นใช่ไหมผมผมเป็นคนวาดเส้นอ่ะนั่นน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเป็นคนวาดเส้นไอตัวที่ผมทำไว้ก็คือเนี่ยผมเขียนว่าผม create ว่า เอ่อ drawing อะไร line line ink นะครับเป็นเส้นเส้นหมึกนะครับแล้วก็เป็นแล้วก็ key keyword ต่อมาคือเป็น monster อะไรเงี้ยมันก็แต่เราไม่ได้บอกว่า monster แบบชนิดไหนมีแบบสไตล์แบบโหดขนาดไหนหรือมีความเป็น realistic ขนาดไหนยังไงผมไม่ได้ key เข้าไปขนาดนั้นก็เลยคิดว่าผมสร้างคำไม่กี่คำอะไรเงี้ยเออ อันนี้นะครับเป็นเอ่อเป็นเป็นอีกเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมแบบว่าที่ผมได้ลองลองสร้างมันขึ้นมานะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือที่ผมได้สร้างมันก็คือตัวนี้นะครับผมนี่คือ แล้วนี่คือตัวนี้นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมหลบไอ้หน้าหนวดนี้ก่อน อืม อันนี้ผม คือตัวเนี้ยที่ผมสร้างไว้ก็คือเหมือนผมเขียนว่า Ghost Rider อะไรเงี้ย Ghost Rider นะครับผม ก็คำว่า Ghost Rider เข้าไปมันก็มันก็คีย์มา แต่มันก็ไม่ได้เหมือนมากนะครับ มันก็เป็นลักษณะเป็นหัวกะโหลกที่มีไฟอะไรก็ดูว่ามันก็ดูเหมือนเป็น Ghost Rider เป็นคล้ายๆเป็นแบบ AI มันเหมือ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 นสร้าง fan art ให้กับ ของเราที่เราสั่งเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวขอย้ายตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับผมแล้วอีกอันหนึ่งที่ผมแบบชอบนะครับผมผมผมรู้สึกว่าผม keyword อะไรเข้าไปนะ ผม keyword ผม keyword ว่าเป็นเหมือนเอ่อพระพิฆเนศนะครับผมแต่ว่าได้ ได้ ได้ตัวนี้ ได้ตัวนี้มาผมว่ามันสวยดีนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินสีแดงอะไรนะ body แล้วก็มงกุฎอะไรเงี้ย มันมันก็จะมี keyword แบบนี้อยู่แต่ว่า มันมันจะต้องแบบเหมือนจะต้องมีอะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกันที่มันเป็นเกี่ยวเนื่องกันทำให้ภาพมันแบบไปตามต้องการที่เราคีย์เข้าไปอันนี้มันก็ต้องไปไปเรียนรู้มากขึ้นแต่ว่าหลักๆที่ผมมาวันนี้ก็คือแนะนำนะครับแนะนำนะครับผม แล้วต่อมาก็คือว่าผมอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมแบบชอบมากๆเลยนะครับ ชอบมากๆเลยเอ่อ มันมีศิลปินท่านหนึ่ง ผม ท่านหนึ่งนะครับนี่ผมชอบมาก คือ เนี่ยผมว่ามิ Midjourney อ่ะมัน มันสามารถแบบเอาไปทำ ต่อยอด เราเป็น create ไปได้หลายหลายอย่างนะครับผมอืมเดี๋ยวปิดขอปิดตัวนี้ก่อน นะฮะนี่คือ นี่คือ นี่คือสิ่งที่เราเห็นในในใน Midjourney นะครับก็คือเป็น comic นะครับเป็นเป็น comic เป็น comic ก็คือ comic เนี่ย เออ เขา เขาสร้างแบบ คือเขาเขาเขาสร้าง portrait ขึ้นมาสร้าง portrait ขึ้นมาสร้าง background ขึ้นมาแล้วก็ไปตัดต่อในในในคอมพิวเตอร์แล้วก็เออในใน Photoshop ผมว่าเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย อันนี้น่าสนใจเว้ย คือผมสาย comic ใช่ไหมอันนี้น่าสนใจมากสำหรับสำหรับคน คนวาด comic นะครับผมว่ามันเป็นอะไรที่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 แบบว่ามันมันเจ๋งมากๆอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ผมจะต้องแบบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงทุนผมลงทุนต่อเดือนสองร้อยกว่าบาท สำหรับผมแบบผมผมว่างานนี้คือถ้าเราถ้าเป็นเราถ้าเราเป็นนักเล่าเรื่องสมมติว่าคนที่เขียนนิยายเป็นพวกนิยายอะไรพวกนี้สามารถเอาพวกนี้เป็นภาพประกอบได้เลยผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่าต้องมีอะไรการเปลี่ยนผมว่าต้องมี มันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากๆคือผมคิดผมผมวิเคราะห์ว่า มันจะเป็นลักษณะสองส่วนก็คือส่วนที่ ส่วนที่นัก creator ที่วาดด้วยมือจริงๆ กับ ที่ศิลปินที่วาดด้วยมือก็มาสร้างภาพในนี้ได้ด้วย มันเป็นลักษณะว่า เออ สมมติว่า เราต้องการสไตล์นี้อย่างรวดเร็วเนี่ย เราก็สามารถคีย์เข้าไป คีย์เข้าไปปุ๊บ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 เอ้ย เราต้องการแบบ concept แบบนี้ visual แบบนี้นู่นนี่อะไรเงี้ย แล้วเราก็สามารถตอบโจทย์กับลูกค้าโดยเร่งด่วน แต่ลูกค้าเขาชอบสไตล์เรา ชอบลายเส้นของเรา แต่ไอ้ส่วนนี้ส่วนนี้เป็นคือส่วนที่ สารตั้งต้นในความคิด ให้ลูกค้าได้ดู ผมคิดว่าไอ้ส่วนเนี้ยแม่งเป็นอะไรที่ ที่ดีมากๆ ถ้าเรามองในแง่ที่ที่ลักษณะเชิงสร้างสรรค์ร่วมกับคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็มีการปฏิเสธเรื่องของ Photoshop เรื่องของดิจิตอลนะครับดิจิตอลแบบว่า Painting ก็คิดว่าเฮ้ยงาน digital painting มันจะมีอะไรนู่นนี่มันจะมีค่าในขนาดไหนนู่นนี่อะไรเงี้ยคนที่เขียนสายมือก็จะมีการบางคนก็ต่อต้าน แต่ผมคิดว่าผมผมเป็นคนหนึ่งที่ทำงานได้สองสองแบบ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันดีหมดอะที่อะไรเข้ามาในชีวิตใช่ไหมฮะก็เลยคิดว่าเออตัวเนี้ยมันสามารถต่อยอดได้นะครับผม เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดู เข้าไปเข้าไปลองสร้างกันดูนะพร่ำกันมานานแล้วนะครับผม อืม นะครับพร่ำพร่ำพร่ำกันมานานแล้ว เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ก่อนเนาะอ๋อ โอเค นี่นะฮะ สมมุติว่า อ่านะฮะ สมมุติว่าเนี่ยไอตัวเนี้ย ถ้าเพื่อนๆที่เข้าไปก่อนอื่นเราเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมี Discord อันดับแรกเพื่อนๆจะต้องมี Discord ก่อนนะครับ ต้องมีเอ่อ Discord ไม่ใช่ ผมก็ เพื่อนๆจะต้องมี Discord มีบัญชีใน Discord ก่อนนะครับ คือไปสร้างไปสร้าง Account ใน Discord ก่อนนะครับผม แล้วก็พอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย เราเราไปที่ไหนนะครับ เราไปที่ไหน เดี๋ยวดู เราไปที่ เว็บไซต์นะครับผม เราไปที่เว็บไซต์ เราไปที่เว็บไซต์ mid journey นะครับ ไปที่เว็บไซต์ mid journey แล้วพอเข้ามาเนี่ย เราก็แบบเหมือนประมาณว่า sign in เข้าไปนะครับ อืม sign in เข้าไปนะครับผมเนี่ย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เนี่ยมันก็จะเข้ามา นี่คือเป็นแบบพอร์ตผมนะครับ เป็น portfolio ผมใน ใน Discord นะครับ ที่ผมสร้างสร้าง สร้างเอาไว้นะครับ นี่คือ ผมก็สร้างเพลินอะแบบ คือมีจำคือก็รู้ว่ามันมีจำนวนจำกัดนะ เออ แต่ก็สร้างเพลินเลย สร้างเพลินแบบไม่รู้ แล้วแล้วสุดท้ายบอทของ บอทของ Midjourney ก็บอกว่า เฮ้ย you ของ you จะหมดแล้วนะ สุดท้ายแล้วอะไรเงี้ย you ต้องเสียตังค์แล้วนะ อะไรเงี้ย ผมก็โอเค โอเค นี่ฮะ อย่างตัวนี้คือที่ผมสร้างไว้ ผมแบบมันมันเจ๋งมาก ผมชอบ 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 คือวิธีการของเราคือผมอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดผมไม่ได้คิดคิดคำใหม่ แต่ผมไปลอก ผมไปก๊อป keyword ของชาวบ้านมา เออเนี่ย keyword ชาวบ้านมาแล้วผมก็เปลี่ยน background สีนู่นนี่อะไรเงี้ยนะนึกออกไหมฮะ เออประมาณนี้ นี่คืออันนี้คือ keyword สมมติถ้าคนเข้ามาตรงนี้แล้วนะฮะ เนี่ยเข้าเข้าเข้ามาแล้วนี่คือเป็นแบบพอร์ตพอร์ตของเรานะครับผม พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ทำการเหมือนประมาณว่า เนี่ยครับสมมติเข้าไปแล้วใช่ไหมเข้าไปแล้วนี่คือเข้าไปแล้วนะครับผม พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าไปไหนต่อนะฮะ นี่ นี่ฮะ เนี่ยแล้วมันแล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วเราก็จะเข้าไปตรง พอมันจะเห็นเข้าไปตรงนี้มันจะขึ้นแบบเป็น Mid Journey นะครับ เข้าไปตรงเนี้ย ที่เป็นโลโก้เรือใบสีขาวเนี่ยพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็ มันก็จะแบบว่าอันดับแรกคือ getting start ก็คือว่า เหมือนประมาณ how to ฮะ tutorial ของของของเอ่อของ ของ Midjourney เขาอะไรเงี้ยว่าว่าขั้นตอน ขั้นตอนเนี่ย หรือระเบียบการของเขาเป็นยังไง ก็ลองทุกคนลองไปศึกษาดูนะครับผม แล้วพอเสร็จปุ๊บพอเราได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ ไปที่ newbie นะครับ เป็น newbie ก็คือเอาไว้สร้างงานนะครับ สร้างงาน สร้างงานขึ้นมานะครับ ของผมเหลือของผมเหลือประมาณว่าถ้าเป็นเหมือนอารมณ์แบบ เหมือนเวลา เหมือนต้องไปเติมแบบเราจะเล่นเกมอ่ะ ก็เออแบบเหลือเงินเงินหมดแล้วอะไรเงี้ยเหลือไม่กี่บาท ก็ วิธีการสร้างคือเรากดตัว slash เข้าไปนะ slash เข้าไป เดี๋ยวผมจะขยายได้ไงวะเนี่ยอืม เรา slash เข้าไปนะครับผม เนี่ยพอ slash เข้าไปนะครับ เราก็ไปที่ตรง ไปที่ตรง image นะครับ image นะฮะ พอ image ปุ๊บเนี่ย ทุกเพื่อนเห็นป่ะครับ เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอได้ไหมผมขอ น่าจะขยายได้ป่ะ เออ ขยาย ขยายได้ เออ ขยายได้ป่ะ เออ โอเค ได้ ขยายแล้ว นี่ฮะ พอเข้าไปตรง image แล้วก็ตัวขึ้น prompt มาตรงนี้นะฮะ พอขึ้น prompt มาตรงนี้ เราก็ เราก็กดต่อไปนะครับว่ามันมีอะไรบ้างคำสั่งง่ายๆ คือ ผมอะเดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวเอาง่ายๆเพื่อนแบบง่ายๆเลย วิธีการก็คือว่าเราก็อาจสามารถไป ลอกงานชาวบ้านเข้ามาก็ได้ครับ คือเหมือนกับว่าทางเนี้ย ทางในเนี้ยเราสามารถแบบ เรียนรู้ในสิ่งที่เราทำไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมอันดับแรกนะก็คือเราก็ ลอกเข้ามาเลยก็ได้ครับประมาณนี้ หรือถ้าไม่ลอกผมเป็นคนที่แบบเออเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคิดเองก็ได้ว่าอะไรเงี้ยอย่างเช่น ผมขอเป็นคำว่าอะไรดีนะ character design character design อ่า character design monster อ่า character character design space warrior warrior กดไงวะ เดี๋ยวผมขอดูว่า warrior สะกดยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะฮะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแม่นนะ เดี๋ยวขอ sketch design ก่อน warrior นะครับ warrior นักรบ เพื่อนๆก็ สามารถที่จะทำกันได้นะครับทำกันได้เลยนะครับผม โอเคมาแล้วสด Double R นะครับ R I O R นะครับผม เอ่อ ต้องมีคอมมาด้วยนะครับ คอมมาด้วยนะครับผม คอมมาด้วยนะครับผมคอม ไม่ไม่ไม่ character design comma ตรงนี้ Space Warrior แล้วก็ เกราะนะครับผม เกราะเหล็ก ชุดเกราะนะครับผม Armor นะฮะ Armor Armor นะครับ Armor Armor โอเคนะครับ พอ Armor พอเสร็จปุ๊บ เราก็บอกว่าเป็นอะไรนะ เป็น เอ่อเป็น concept art นะครับ concept art concept แล้วก็ คอมมานะครับ เก้า นี่ ratio ของภาพนะครับ ผมก็ไปจำจำเข้ามานะครับ สิบหก นะครับ ผมดูว่า ratio ประมาณนี้ โอเค พอเสร็จปั๊บนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราก็พอเสร็จปั๊บ เอาประมาณนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเลย แล้วพอเสร็จปั๊บ เราก็กด enter เข้าไปฮะ กด enter ไปนะ พอกด enter เสร็จปุ๊บเนี่ย ทางนี้เขาก็เหมือนประมาณว่าตอนนี้ในห้องนี้ก็มีหลายคนใช่ไหม เราก็ โอ้โห เดี๋ยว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  เดี๋ยวดูชื่อผมดิ ผมอยู่ไหนวะผมอยู่ไหนวะ นี่มาละ นี่ของผมนี่ ตัวนี้ นี่คือบอทมันกำลังทำงานอยู่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตขยายหน่อย ขยายหน่อย อ่า นี่ครับ นี่มาแล้ว นี่มาแล้ว มาแล้ว นี่คือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว เห็นไหม เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เอาไปไหน เอาไปไหนแล้ว นี่คือ เนี่ย ที่มันหายไปไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นลักษณะว่า เอ่อ จะมี จะมีเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนี้ เขาเจอกันหลายคนนะครับ มันก็เหมือนการต่อ เอ่อ คนนี้ กำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไร ประมวล อ่ะ มาละ ประมวลผล กำลังประมวลผลอยู่ แล้วก็ โชว์ให้เราดูในช่วงที่เวลาตรงนั้น พอเสร็จปุ๊บเนี่ย คนอื่นก็เสร็จด้วย เสร็จก่อนเนี่ย เขาก็ ล่นมาเลยครับ ภาพที่เห็นแล้วจะล่นมาอะไรเงี้ย เห็นไหมมาแล้ว โอ้โห สวยงาม ชอบ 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 นี่ฮะ พอเสร็จแล้วนะฮะ นี่คือสิ่งที่เราได้มานะครับผม นี่ฮะ โอ้ย มันเป็นเงี้ย พอเสร็จปั๊บนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าตอนนี้คือ เอ่อ ที่เราไปศึกษาเพิ่มเติมก็คือว่า คือไอ้พวกเนี้ย เนี่ย ทั้งสี่ภาพพวกนี้นะฮะ ของ Midjourney ทำให้เราแบบให้เราเลือกได้สี่ภาพนะครับ เออ ให้สี่ภาพที่เราได้เลือก แล้วก็ unit อ่า ยู หนึ่ง ยู สอง ยู สาม ยู สี่ นะครับผม นะครับ ก็สามารถที่เรา เราสามารถที่จะว่าเหมือนแบบให้พัฒนาต่อเนื่องได้ ให้ ให้ gen ภาพต่อเนื่องได้ แต่ตอนนี้ผมไม่มีโควต้าไอ้ยี่สิบห้าภาพหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวที่สี่ก่อนนะ ผมชอบ เดี๋ยวดู ดูที่ทีดูก่อนที่เป็นยังไงบ้าง อืม มันก็ไม่ให้ป่าวะ เออ มันหมดแล้วอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยมันขึ้นมาแล้ว ให้ผมแบบต้องมีการแบบไป ไปจ่ายตังค์ด้วยนะครับ ไปจ่ายตังค์เพิ่มนะครับผม เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วผมก็ไปดูว่ายังไงบ้าง โอเค อืม เนี่ย นี่นะ มาแล้วนะ เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง แล้วผมไปดูตรงนี้ก่อน ผมไปดูตรง พอร์ต พอร์ต portfolio ผมนะฮะ portfolio ผมมายัง ดูสิ มาแล้ว มาแล้ว นี่ไง portfolio ผมมาแล้ว เห็นไหม พอเสร็จปั๊บ นี่นะฮะ พอเราก็ทำการ เอ่อ concept art นะครับผม ก็มี save image นะครับ ผม save image ผม save image นะครับ save มาแล้วนะฮะ ดูขอดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะฮะ โอเค มาแล้ว เอ๊ะ ทำไมมันแบบ มันรู้สึก อ๋อ ใช่โถเอ้ย เราก็ ผมเลื่อนจอ แป๊บหนึ่ง โอเค มาแล้ว นี่คือที่เราได้นะครับ นี่คือ character เอ่อ character design ที่เราได้จาก อ่า จาก ไอ้ Midjourney ตัวเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมโห ผมว่าเจ๋งมากเลยนะ คือผมไม่ได้ คือผมไม่ได้สั่งสีอะไรเข้าไปนะครับ แต่เหมือนกับบอกว่า ไอ้ Midjourney เนี่ย มันจะรู้ว่าไอ้ concept art มันเป็นยังไง โทน concept art เป็นยังไงนะครับ มันจะมีข้อมูลเหล่านี้อยู่ในอัลกอริทึมของมันอยู่ ฉะนั้นเราก็สังเกตเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสังเกตนะครับว่าผมไม่ได้ใส่เรื่องของสีหรือเรื่องโทนอะไรเข้าไปเลย แค่บอกว่า เออ เราต้องการแบบนี้อย่างเงี้ย แล้วทีนี้พอเสร็จปั๊บอ่ะ เราจะไปต่อยอดได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะ ก็คือว่าเราก็แบบว่า ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ผมก็ไปที่ ผมก็ไปที่ Photoshop ใช่ไหม พอ Photoshop ปุ๊บ เอ้ย ไม่ใช่ Clip Studio นะครับ Clip Studio ตัวนี้มันสามารถที่จะ เอ่อ เอาไปตรงนี้ได้นะครับ ผมขอ Resolution ก็ประมาณ ไอ้ตัวนี้ประมาณเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง พี ดี ไอ นะครับ เออใช่ครับประมาณนี้เราก็สามารถที่จะ ต่อยอดได้นะครับ นี่เห็นไหม พอเสร็จปั๊บเนี่ยฮะพอเสร็จปั๊บเดี๋ยวขอปรับ ratio ปรับ ratio แป๊บหนึ่ง ratio ของตัวนี้นะแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ผมแบบสดๆใน Discord นะผมขี้เกียจต่อในต่อ ในนั้นนะครับ อืม โอเค ต้องดูว่ามันทำอะไรได้บ้างยังไงนะครับ ผมขอแบบขอแบบว่า ทำ ทำให้เพื่อนได้ดูนะ สมมติว่าผมต้องการที่จะเป็นอ่าผมบอกว่าเป็น เป็นเรื่องของหน้าเป็นแบบ comic ก่อนนะครับ ว่ามันทำอะไรได้บ้างยังไงนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะฮะ สมมติว่าผมชอบนะ เดี๋ยวดูแป๊บนึง อืม อืม ผมจะบอกว่าผมผมจะเล่าเรื่องว่าเฮ้ยเราเล่าเรื่องว่า อ่า มี มีอ่า มีนักรบจากอวกาศตนหนึ่งนะครับผมเข้ามาสู่ในชั้นบรรยากาศของโลกอะไรเงี้ยนึกออกปะ อืม แล้วผมก็แบบว่าเออเดี๋ยวผมลอง อันนี้ผมแบบทำคร่าวๆให้ทุกท่านดูนะฮะไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเดี๋ยวเราจริงจังอะไรนะดูให้ดูว่าเอ้ยมันมันมันสามารถทำได้จริงๆนะครับผม มันสามารถต่อยอดอะไรแบบนี้ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้ตัวโปรแกรมนี้นานแล้วเออลืมไป ขอเป็นสีดำแล้วกันผมชอบดำๆมันง่ายกว่านะฮะ อ่าไม่ดำละประมาณนี้นะดู นี่โอ้โห แล้วก็ตกแต่งคือภาพมันอาจจะไม่เรียบร้อยมันยังไม่ชัดแต่ผมทำให้ดูก่อนมัน เอา เอาคนละด้ามปากกาเราไปหอยไปหน่อยนี่ อ๋อ โอเค สมมุติว่า นี่เห็นไหมอืม โอ้โหมาแล้วนี่ครับผมมันมาแล้วมันมาแล้วแล้วส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าแม่งแบบ background comic ควรเป็นสีดำเลยมันดูแบบดูความลึกลับนะฮะลึกลับนู่นนี่ สามารถที่จะทำให้ดูลึกลับได้นะครับผมแล้วทีนี้ มันก็ มันเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับเดินเข้ามาใกล้ๆมันจะมี มันจะแบบว่า กล้องก็ซูมเข้ามาเรื่อยๆกล้องซูมมาเรื่อยๆกล้องซูมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมจะบอกว่า ซูมมาเรื่อยๆนะครับผมขอขอภาพนี้เป็นตัวภาพจบแล้วก็แล้วกันนะครับผม อืม นะครับ ผมขอภาพนี้ภาพจบแล้วกันนะตัวนี้ก่อน ดูแป๊บนึง ขอ copy นะครับ copy ขึ้นมานะครับตัวหนึ่ง โอเค อืม โอเคครับ เข้ามาแล้ว พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนกับว่า มันจะมี ชุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ซูมขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ซูมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ซูมมาแล้ว เอาละครับ พอเสร็จปั๊บนะครับ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ภาพจบเราคือ ถ้าเช่นนั้น สิ่งที่ฉันอยากจะได้ แกนำมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ แล้วพอเสร็จปั๊บเราก็ทำการแบบยังไง เราหา อ่า เราหา บอลลูนนะครับ บอลลูนที่เรา คนที่ใช้คลิปซื้อก็จะรู้จะทราบมันดีนะ ผมว่า เฮ้ย ตัวเนี้ยแม่งดีจริงๆนะครับ ถามว่าทองคำ เอ่อ ทองคำที่เจ้าเก็บไว้ไหน อะไรเงี้ยนึกออกปะ เห็นปะ แต่แต่พวกพวกเอเลี่ยนมันต้องแบบสุภาพป่ะวะ ไม่มั้งบางอาจจะต้องใช้เสียงที่เป็นเอฟเฟกต์เบาๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเวลาเวลาทำแบบ <laughs> นะครับผม นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงคริปโตมันอาจจะช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่ไงเราสามารถสร้าง นี่ฮะ ดู นี่ถ้ามีเครื่องปริ้นผมปริ้นให้เลยนะครับปริ้นให้เลย นี่เห็นไหม เราได้จากสิ่งนี้จากเราได้หน้า comic หนึ่งภาพ เราได้หน้า comic หนึ่งชิ้นเลยนะครับ หนึ่งภาพหนึ่งเพจนะครับหนึ่ง paper นะครับหนึ่งหน้าเลยครับ เห็นไหม Midjourney มันดีอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราบอกมันดีอย่างนี้จริงๆนะครับผมผมอยาก ผมอยากว่า เฮ้ยโลกมันกำลังเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าคุณไม่ถ้าคุณไม่ตามก็ถือว่าคุณพลาด นี่มุมมองผมไม่ใช่ว่าจะถูกทั้งหมด หรือจะไม่ว่าผิดเลย แต่ว่าเรารู้จักนำมาใช้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคนถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ เอ่อช่วยแบบ แบบกดตามแบบกด subscribe ผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้เป็นกำลังใจหรือจะมีข้อมูลอะไรที่แบบเพิ่มเติมให้ผมอ่ะได้เรียนรู้เพิ่มมากขึ้นขอบพระคุณมากๆครับและข้อผิดพลาดประการใดนะครับ วันนี้ขออ่า อ่า ผมขออภัยด้วยนะครับถ้าผมแบบผิดพลาดแบบไม่เหมือนช่องอื่นเขานะนี่คือเป็นนี่คือเราแบบ แชร์กัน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 ง่ายๆครับเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆลองไปลองทำตามดูนะครับวันนี้ก็ขอจบคอนเทนต์ สไตล์ผมแบบนี้นะครับขอขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เย้ โอเคสวัสดีครับ